กลุ่มสาระการเรียนรู้สุขศึกษาและพลศึกษา รายวิชาพลศึกษา ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียน สวัสดีนักเรียนทุกคนนะครับ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องท่าบริหารขากันนะครับผม การอบอุ่นร่างกายเป็นการเตรียมความพร้อมของร่างกายก่อนที่จะออกกำลังกาย ในการอบอุ่นร่างกายเพื่อให้ได้ผลดี ควรใช้เวลาประมาณ 5-10 นาที ซึ่งมีตัวอย่างดังนี้ เรามาดูวิธีการปฏิบัติท่าบริหารขากันนะครับผม ให้นักเรียนปฏิบัติตามไปด้วยเลยนะครับ 1. ยืนตัวตรง แยกเท้าเท่ากับความกว้างของไหล่ แขนแนบลำตัว 2. ก้าวยาวๆ โดยใช้เท้าซ้ายก้าวไปข้างหน้า มือทั้งสองข้างวางไว้เหนือหัวเข่า 3. ก้าวถอยหลังเพื่อกลับสู่ท่าเริ่มต้น ทำสลับกัน ซ้าย ขวา งานวิชาพลศึกษา ให้นักเรียนปฏิบัติท่าบริหารขา ซ้ายค้างไว้ 10 วินาที ขวาค้างไว้ 10 วินาที แล้วถ่ายคลิปวิดีโอส่งครูในกลุ่มส่งงานวิชาพละ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้พอแค่นี้ ไว้เจอกันคลิปหน้า ลาไปก่อนครับผม